เอาละฮะท่านผู้ชมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft ช้างนะครับ กับซีรีส์ วี เอ็ม เอฟ ของเราอีกแล้วนะครับ แม่ หายไปนานเลยนะ กับไอเนี้ย Minecraft เนี่ยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น อี พี สี่ กันแล้วนะ ซึ่งผมหายไปประมาณเกือบเดือนเป็นเดือนเลยมั้ง เออผมไม่รู้ <laughs> อีกแล้วนะครับ ว่า อี พี นี้จะลงตอนไหนนะครับ ก็เรามาอัปเดตกันหน่อยครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ จาก อี พี ที่แล้วเนี่ย นะครับ มันก็ ค่อนเปิดมัน มีอะไรเพิ่มเติมค่อนข้างเยอะนะ เออนะครับ ผมเอานี่มาปลูกแล้วครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้ผมลืมละ อ่ะผมก็ปลูกเป็นฟาร์มไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ เยอะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาสร้างให้มันเสร็จทีหลังนะครับ อันนี้สร้างไว้ชั่วคราวก่อนนะ เออไว้ค่อยทำนะครับ แล้วก็นะครับ ผมได้ลาก เอ บี ซี มาไว้ตรงนี้ละ แล้วผมก็ได้หาสมุดนะครับ เออ สมุด Mending นี่นะครับ ตอนนี้ผมมีสมุด Mending อยู่ประมาณสี่เล่มนะครับ เนี่ย และดูชื่อมันครับ ไอ้ด้วน ฮะผมได้ทำฟาร์มวัวแล้วก็ฟาร์มแกะไว้ครับ ประมาณนี้ครับ ไม่เยอะมาก คือผมฆ่ากินไปหมดละ ประตูนรกทางนี้ครับ สร้างไว้ทำไมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เข้าเลยครับ อืม แต่ตอนนี้ผมเพิ่งจะไปลงเหมืองมาครับ ผมขอเอา เอ่อ lapis พวกนี้ไปเก็บแป๊บ นะครับ โอเคครับ เคลียร์ของในตัวเสร็จละ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแบบ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าผมจะไปสร้าง เอ่อ ไอ้ที่เก็บของตรงนู้นน่ะ เห็นปะข้างหน้าครับ ตรงนี้ นะครับ คือผมยังไม่สร้างนะ <laughs> ผมทำอะไรไปเยอะมากเลย แต่ผมยังไม่สร้างแล้วเราไปฆ่ามังกรกันมาแล้วนะครับ ก็ผมได้ปีกมาละ นี่ ตีใส่ Unbreaking กับ Mending เรียบร้อยครับ กันพัง นะ ไข่มังกรก็นี่ครับ เอาไว้นี่ เลเวลตอนนี้ก็ <laughs> เอาไปตี Enchant หมดแล้วครับ Enchant ให้กับพวก เนี่ยครับ ของพวกเราเนี่ย สิ่งที่เราจะใช้นะครับก็คือนี่ครับ หินนี่เลย ดอรง diorite นะครับ เราจะใช้ diorite กับไม้ spruce นะครับ หรือเปล่า เออ ใช่ มันคือไม้ spruce นะครับ เราใช้ประมาณ ก็เยอะอยู่นะครับ ผมขุดมาก็ไม่ค่อยเยอะมากนะ คือขุดตั้งแต่ อี พี ที่สามแล้วแหละครับ แต่ว่าแค่แค่ผมไม่ได้ เอาให้ดูนะครับ อืม ต่อไปก็คือไม้ครับ เราไปประมาณสัก แค่นี้พอ นะครับ อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่า ผมว่าแบบ มันก็น่าพอจะสร้างได้อยู่ นะครับมาเดี๋ยวผมพาไปสำรวจเพิ่มนะครับ ใน Minecraft ช้างเนี่ยรังโจรมันจะมีกรง spawn ของ skeleton นะครับ ผมก็เลยเอามาดัดแปลงนะครับ ทำเป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อฟาร์ม skeleton ตรงนี้ก็เอาไว้ เนี่ยครับเผาธนูเล่น ผลผลิตก็ได้เยอะอยู่นะครับ ผลผลิตได้เยอะมากนะครับ อืม ดูดูหน้ามาดิ เดี๋ยวเราไปสร้างกันดีกว่าครับเดี๋ยวมันไม่เสร็จ นะ แล้วผมก็ได้สร้างนี่ไว้ด้วยนะครับนี่สะพาน เราจะได้ข้ามง่ายๆไม่ต้องโดดข้ามตรงนู้นละ นะครับเสียเวลา มาทางด้านนี้นะครับก็จะแปลกตากว่าเดิมหน่อยนะครับ อ่า ฟาร์ม sugar cane ฟาร์มอ้อยนะครับที่เราได้สร้างไว้ อี พี ที่แล้วนะครับ ก็ผมก็ได้ทำกั้นไว้อย่างนี้เลย นะครับนั่นก็คือฟาร์มเอ่อ ซอมบี้หมูนะครับ นี่ก็จะได้ผลผลิตมาประมาณนี้นะครับ เอาไว้ฟาร์มเลเวลได้นะเพราะว่ามันก็ เกิดดีอยู่นะครับนิดนึงนะแต่ว่าค่อนข้าง lag นะ ผมก็จะไม่ค่อยมาก็แล้วกัน ทางด้านนี้นะครับผมก็ได้เผากระจกไว้ละ นะครับ ก็เยอะอยู่ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่า โอเคใส่ในนี้ได้ นะครับผมจะเอากระจกมาประมาณ แถวหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ อืมเดี๋ยวผมเผาเพิ่มนะ แต่ว่าตอนนี้อุ้ย mending แล้วตอนนี้ขอไปสร้างก่อน มากันเลยครับ เรามาเริ่มสร้างกันดีกว่า นะครับผม ผมขอเคลียร์ของในตัวแป๊บนึงนะ คือ มันต้องเคลียร์ อันนี้คือสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้ตอนนี้ นะครับมา เราเริ่มจาก diorite กันเลยครับผมจะ ผมว่าผมจะทำอย่างนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้า เอ่ออย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วควรใส่กระจกเป็นด้านนี้กับด้านนี้ แล้วก็เหลือตรงนี้ไว้ นะครับ ตรงนี้อุดนะ ประมาณนี้ฟัวประมาณนี้กำลังพอดี กระจกสองด้านนะเดี๋ยวพื้นนี่ผมจะปูเป็นไม้ก็แล้วกัน นะครับ มา ประมาณนี้นะครับ เราจะทำง่ายๆนะห้องเก็บของที่ทำง่ายๆ ไม่ทำยากมากนะครับ เพราะว่า ผมไม่อยากสร้างนานนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราปู อย่างนี้ไว้เลยดีกว่า อ่ะ เหมือนดอลไลท์จะไม่พอนะครับ เหมือนหินดอลไลท์จะไม่พอ ผมก็ขุดมาน้อยซะด้วยสิ กลัวว่าถ้าขุดมาเยอะมันจะแบบ <laughs> เปลืองแรงเกินไปนะครับ ผมมาดูแล้วแล้วนะ ตรงเนี้ย ผมว่าเราควรแบ่งเป็น โอ้เหรอ ผมว่าผมจะทำทางเข้าไปสองที่นะ ตรงนี้ ก็คือตรงนี้ อืม ปึ๊บ ประมาณนี้ ปึ๊บ ตรงนี้เป็นทางเข้า ถ้าเอาตรงนี้เป็นทางเข้า ตรงนี้เป็นทางออกแล้วก็ ตรงนี้จะต้องเป็นหน้าต่าง ใช่ ใช่ทำตรงนี้เป็นหน้าต่าง ปึ๊บ อย่างนี้ แต่ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างเหมือนกัน แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้อุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราได้กำแพงแล้ว ได้กำแพงแล้วครับ รอบด้าน ทีนี้ก็เหลือพื้นนะสิ เดี๋ยวพื้นผมจะปูด้วยไม้ ผมบอกว่าผมจะปูด้วยไม้ใช่ไหม เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอก่อน หาหาดูก่อนนะ ชึบ เราไม้ประมาณสามกอง แล้วก็เอามาแปรรูปนะครับ อ่ะ ครับมาประมาณนี้ก่อนนะ เดี๋ยวลองปูดูก่อนดูๆแล้วมันก็เปลืองไม้เหมือนกันนะแบบนี้ ตอนแรกผมว่าจะทำเป็นพื้นแบบไม้แบบสลับสีนะครับ แต่ว่าแบบผมเห็นอย่างนี้แล้วแบบโอ๊ยเปลืองจังเลย นี่นะครับ โอ้โห มืดแล้วด้วยสิ ไม้หมดนะ มา มากันต่อ อี พี นี้เราต้องสร้างให้เสร็จนะ ผมจะไม่ค้าง อี พี แล้วนะครับ แบบสร้างค้างเอาไว้อย่างเงี้ย นอกจากมันจะยาวจริงๆนะ ผมถึงจะแบ่งนะครับ ซีรีส์นี้ผมจะทำให้มันยาวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ เพราะเป็นซีรีส์แบบ Minecraft ปกติไม่ได้มีมอดไม่ได้มีอะไรนะครับ เออ ไม่ไม่ หมายถึงไม่ได้มีมอดที่แบบ เอ่อ มอนเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ มันก็เป็นแบบปกติเลยนะครับ แต่แค่มีมอดช่วยเสริมแค่นั้นเองนะครับ มาเสร็จแล้ว เช้าพอดีเลย มาเดี๋ยวต่อไปเราไปทำไอ้นี่เดี๋ยวครับ ด้านบนอ่ะ เออ ตรงเนี้ย ผมจะเอาเป็นอะไรดี เป็นไม้ปูเหรอ ก็ก็ง่ายดีนะ ถ้าทำเป็นไม้นะครับ จะได้ไม่ต้องเปลืองด้วยป่ะ ปึ๊บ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 โอเค เสร็จละนะครับ เสร็จแล้วกับตรงนี้ เดี๋ยวทุบตรงนี้ออกดีกว่า อ่า ประมาณนี้นะจ๊ะ ได้ละ แล้วเราจะทำหลังคายังไง เดี๋ยวผมขอไปดูไม้ดูหินก่อนนะครับ ว่าเราจะเอาอะไรมาทำหลังคาได้บ้าง เฮ้ย นี่ไง เราใช้ cobblestone ก็ได้ครับ หลังคาแบบ cobblestone ผมว่าน่าจะประหยัดดีนะ โอเค แต่ตอนนี้เรามีน้อยมากเลยดิ เดี๋ยวต้องบินกลับไปดูแล้ว โอเค แถวนี้ก็ไม่มี cobblestone เลยอะในนี้ก็ไม่มีครับ อืม เราคงต้องใช้งบจำกัดแล้วล่ะ ใช่ ไม่มีครับ มา เดี๋ยวขอวางโต๊ะคราฟไว้แถวนี้เลยแล้วกัน โต๊ะคราฟผมมีทุกที่ครับ โอเค วิได้น้อยนะ ถือว่าได้น้อยนะ อันเนี้ย cobblestone อะแต่ไม่เป็นไรครับ เราทำแค่ ติดแค่ไม่กี่ชั้นก็พอละ อื้อไม่พอครับ เดี๋ยวผมไปขอเขาไปขุดเพิ่มนะ เดี๋ยวขอไปหาก่อน ไหนขอดูหน่อยซิที่บ้านหลักเรามีหรือเปล่า cobblestone ผมว่าพออยู่ พออยู่นะ พออยู่แต่ว่าแบบเอาไปทำอย่างอื่นนะไม่พอ เราได้มาแค่ประมาณ ยังไม่ถึงสาม stack เลยครับ เอ้ย ถึงนี่หว่า เออ มั่วครับ ผมมั่ว โอเค อืม กลับดีกว่า ออกไป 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 มอนเริ่มเกิดแล้วครับ ข้างในก็น่าจะเกิดนะ ข้างในบ้านอะ เพราะว่า <laughs> เกิดอยู่แล้ว ขอปักปักไฟข้างในครับ โอ้ย อย่าเกิดข้างในบ้านเว้ย โอเคครับ ประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวปักเอาไว้ก่อนอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมค่อยคราฟโคมไฟมานะครับ ฟิว โทษทีครับซิ่งไปหน่อย ตายเลยอ่ะ โอเค โอเคครับ ประมาณนี้ ข้างบนนี้เดี๋ยวผมเหลือไว้ทำอย่างอื่นนะครับ เผื่อ เผื่อว่าจะสร้างต่อ เออ หรือเปล่า อันนี้เผื่อไว้ สร้างนู่นสร้างนี่นะ ประมาณนี้ ข้างในก็ ขออนุญาตนะ ไม่ประหยัดครับ ไม่ประหยัดพื้นที่ ผมจะทำแบบที่ผมจะทำนะ ไปทำแบบนี้ อืม ประมาณนี้ครับ ไม่พอ เดี๋ยวทำด้านเดียวก่อนนะครับ ด้านนู้นก็ เดี๋ยวจะเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวยังไม่ทำประตูเลยอะ เอาประตูอะไรดี เนี่ยเนาะ ประตูเหล็ก เข้าออกไม่สะดวกเลย ไม่เอาดีกว่า หึ ตัวอะไร โอ้ เดี๋ยวนี้ซอมบี้มาเดินแถวนี้แล้ว ขออนุญาตไปเอาไม้แป๊บนึง พูดยังไงไม้สปูดเยอะเลย แต่ว่าเราเอาแค่นี้ก่อนดีกว่า แค่นี้ก็สวยแล้วนะครับ อืม เฟี้ยวแล้ว แค่เนี้ย แค่นี้ก็จ้าบมากแล้ว อะไรมากมาย นี่นะ ไม้สปูด อย่างนี้นะครับ ปึ๊บ เข้าอันนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ฮึบ นี่สร้างมาสองแผ่น ปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้ นี่เข้าออกสะดวก อืม ประมาณนี้นะครับ สวยอยู่นะ แต่ว่าดูแคบไปหน่อยวะ หรือเปล่า มัน มันไม่ได้แคบหรอก อืม ฝนตกด้วย เป็นไง เสียงฝนโคตรดังอะ ประมาณนี้ครับ กับ เอ่อ ห้องเก็บของ บ้านเก็บของ ห้องเก็บของ อะไร อะไรสักอย่างเก็บของ นี่แหละนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ โห ฝนตกหนักเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เอ่อ ก็ อี พี ต่อไปก็อาจจะรอนานนิดนึงนะ เออ อุ๊ย แม่ คนกำลังปิดคลิป นี่ ตายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย